มารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ที่ ค่ายมวย PETCHYINDEE แหละครับ แล้วก็ทางออนไลน์ก็ได้นะครับ อุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย ภายใต้ครับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่นะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ต้องขอบคุณครับ กับทาง คุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชน เครื่องดื่มโปร 150 มีวิตามิน B3 B6 และ B12 ครับพร้อมด้วยเครื่องดื่มโปรไวต้า สดชื่นมีโปรไบโอติกไบโอนอกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีสูงครับน้ำยาบ้วนปากพร้อมด้วยสบู่เหลวอาบน้ำแปลงต้อนมานีโรส PPI ไบโอแซนและ PPI Green Alkaline Wash ขอขอบพระคุณครับ
เอามาเปิดเกมเต็มตัวแล้วนะครับปาฏิหาริย์เดินเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนจับปล้ำในไก่ป่าก็มีหมัดนี่คอยบวกอยู่ตลอดวงในก็ไล่แขนนะครับดูว่าวงในนี่ยังไม่รู้ใครตีใครนะครับถึงตอนนี้เบียดกันยังคู่ขี้สูสีแต่ว่าได้หมัดช่วยแล้วครับไก่ป่า
อ้าวต่างฝ่ายต่างไม่กลัวเลยนะครับฝ่ายแดงไก่ป่าน้ำเงินปาฏิหาริย์อ้าวมาลุ้นนะครับใครนอกใครอย่ากระพริบตานะคู่นี้เอาพลาดนี่ไม่ถึงหามได้นะครับเอาชนอย่างเดียวเอาปาฏิหาริย์แทงมาไก่ป่าบุกไปฮุกซ้ายเอาเตะขวามาลำตัวเอาปาฏิหาริย์เอาขยับฟันเลยคนละดอกใครดีใครอยู่เอาแตกใครมา500ตัดสินเอาแทงไปเอาปาฏิหาริย์เสียบไป หมัดมาไก่ป่าเตะขวามาเอาปาฏิหาริย์ฟันศอกไก่ป่าฟันมาโอ้โหดูเดือดดูเดือด
โอ้ย โอ้แม่ต่อยกันแบบนี้ครับแม่ภาคนี้น่าจะได้ใช้บริการของคุณหมอครับ ว่าจะมีแผลแตกหรือว่าใครจะไปฟื้นที่ห้องแพทย์สนามโอ้โห มาต่างคนต่างโดนนะครับต่างคนต่างโดนมาดูว่าเดี๋ยวใครครับมาหลับหล่นมีโอกาสเลยครับพี่อาลี
หรือว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนนะครับโอ้โหขวานคนละเล่มสับแลกกันใกล้ๆนะครับไม่มีหนีด้วยกันทั้งคู่ทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งหมัดทั้งศอกนี่โอ้โหประเคนใส่กันเรียกว่าใครดีใครอยู่ใครจะพลาดก่อนโอ้โหไก่ป่าล้วงลำตัวเอ้าดูวงในจะปล้ำตีดูครับโอ้เริ่มจะแทงได้สวยๆเหมือนกันนะครับปาฏิหาริย์
โอ้โหอ่อนเนื้ออ่อนถอยอ่อนนมไม่ได้เลยนะครับโอ้โหนี่อะไรกันเนี่ยนี่เอามาสู้กันต่อกรรมการแกะแยกมากลางเวที เอาปาฏิหาริย์เอาไก่ป่ามาเอาเสียบไปปาฏิหาริย์ไก่ป่าต่อยลำตัวเอาแทงมาเอาฟันไป เอาเสียบมาไก่ป่าหมัดไปศอกไปเอาหมัดมาไก่ป่าในแล้วตีไปปาฏิหาริย์เอาไก่ป่าบีบบีบบีบเอาเสียบไปโอ้โหนี่
โอ้โหนี่ครับมาชกแบบนี้ครับที่เหนื่อยคือผู้บรรยายด้านล่างครับโอ้ยออกอาวุธใส่กันแบบนี้มาต้องฝากเลยครับท่านคณะกรรมการจัดอันดับพิจารณาด้วยคุณดูเดือดไก่ป่าติดเข้าไปปาฏิหาริย์เสียบเข้าไป
ไก่ป่านี่ก็พยายามเบียดนะครับต่อยลำตัวด้วยแล้ววงในนี่จังหวะการล็อกนี่โอ้โหเรียกว่าทำได้ดีนะครับเกมการชกนี่แลกกันสนุกนี่เพียงยกที่3เท่านั้นนะครับต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครนะครับมาถึงตอนนี้ใครจะพลาดโดนของใครก่อนยกนี้นี่ทีมงานบอกให้ชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปแต่เป็นไก่ป่าที่ชิงเดินก่อนมีหมัดนำมาก่อนด้วยแล้วก็จังหวะดูวงในจังหวะการล็อกนี่โอ้โหดูว่าจะแข็งแรงด้วยครับไก่ป่าบิดลงไปลูกนี้สวยครับ
โอ้โห ข้อแข็งมาก เอ้าไก่ป่าไม่มีถอยถอยได้ยังไงไก่นี่ถอยได้ยังไงไก่ป่าด้วย เอ้าปาฏิหาริย์ชนนายแม่จะตั้งกำแพงไว้เลยนะครับไก่ป่ามาในมาด safety first ด้วยป้องกันตัวไว้ดีแล้วเอาซ้ายของปาฏิหาริย์ไก่ป่าเข้าใกล้ไป ไม่มีไม่ย่นไม่ยุบชนอย่างเดียวนะครับไก่ป่าเอาหมัดไปสลับไปเรื่อยเอาชนอย่างแม่เอาอย่านะเอาหมัดไปอีกไก่ป่า โอ้โหแกชนอย่างเดียวเลยนะครับไก่ป่า
อ่ะเดี๋ยวดูครับปาฏิหาริย์ ว่าถือว่านี่ครับเป็นจอมพลิกเกมอีกคนหนึ่งนะครับ ดูครับไฟนี้โอ้แต่ว่าไก่ป่าไฟแดงว่าคึกคักคึกคักคึกคัก ขยับ โอ้โหอ้าวดูครับว่าดูปาฏิหาริย์ไฟน้ำเงินเหมือนจะผ่อนเกมลงนิดๆ
ปาฏิหาริย์นี่ออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับคอยบังคอยโต้แต่ไก่ป่านี่โอ้โหคึกเหลือเกินครับวันนี้ เบียดเข้าหามีหมัดนำไปก่อนแล้ววงในนี่ปล้ำจับตีดีปาฏิหาริย์ก็ไม่ยอมนะครับมีหมัดมีเข่านี่คอยแทงสกัดเอาไว้บวกตลอดโอ้แต่ว่าดูจังหวะการจับในนะครับ เรียกว่าพร้อมที่ไก่นี่พร้อมจะบินตีเลยครับ
แม่วันนี้แก ดูดิอะไรๆก็ดูดีไปหมดเลยทีเดียวโอ้โห มาอยู่พอวิเศษยิมเนี่ย ท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ท่านนี้ในเรื่องมวยแล้วนี่รักเป็นชีวิตจิตใจเลยทีเดียวแต่ขอให้นักมวยนี่ขยันซ้อมแล้วก็รู้หน้าที่เท่านั้นเนี่ย นี่แหละครับไก่ป่าแดงน้ำเงินปาฏิหาริย์โดนล็อกอีกแล้วโอ้โหแกล็อกอยู่เลยยิ่งกับคีมปากตายอีก
อ้าว ไม่สนครับปาฏิหาริย์ตอนนี้เป็นฝ่ายเปิดเกมบ้างครับโอ้ยนี่ครับมากะบวกเลยครับใครดีใครอยู่เดี๋ยวต้องดูครับตอนนี้ มาเมื่อสักครู่นี้ผ่อนเกมแต่ว่าตอนนี้เล่นเกมมาแล้วครับปาฏิหาริย์มาปาฏิหาริย์สมชื่อไหมสมชื่อไหมจิ้มหมัดไปก่อนจิ้มหมัดซ้าย
ทีมงานนี่บอกให้เดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวนะครับปาฏิหาริย์จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับในยกนี้นะครับก็พยายามจะเบียดอยู่ตลอดไก่ป่าดูจะมั่นใจออกมาชกในเกมตั้งรับบ้างแล้วนะครับ ดูครับเบียดเข้าไปโอ้ปาฏิหาริย์พยายามจะเบียดจะปล้ำในก็มาโดนลูกขวางเอาไว้นี่นะครับถือว่าเป็นอุปสรรคเลยนะครับจะตีก็ตีไม่ได้ครับ
แม่วันนี้แกสวมบทพระเอกเลยอ่ะไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับแดง น้ำเงินปฏิหารพอหลักบุญนะครับ โอ้เข้าไม่ได้เลยอ่ะดูดิแกสวมหมวกปกป้องโอ้ยดูดิการไม่ตกด้วย โอ้โหร่างกายเป๊ะเลยหมดยกที่4นะครับ
ปะทะนะครับคุมเกมมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้กาดนี่ก็ไม่ตกด้วยดูว่าไฟนี้ชกละเอียดชกรัดกุมเลยนะครับ
แม่ ปาฏิหาริย์นี่เข้ายาก เพราะไก่ป่าในปกตินี่เป็นมวยประเภทแข็งแรงนะครับแข็งแรงอยู่แล้วด้วยนะครับพื้นฐานแข็งแรงอ่ะ และยิ่งมาอยู่ในสายของ PETCHYINDEE ด้วยนะซ้อมนี่เป๊ะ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 พอกำลังดีไปแล้วนะครับความแข็งแรงก็ทวียิ่งขึ้นไปอีกอ่ะนี่ระบบการป้องกันนะครับมียอดมวยนี่สอนไว้เยอะเลยทีเดียวนี่ดูดิสวมหมวกปกป้องเลยทีเดียวนะครับมีเตะ เท้าหน้าไปด้วยแม่ปาฏิหาริย์แกแต่หัวใจนี่สุดๆนะครับปาฏิหาริย์หัวใจนี่สุดยอดว่างั้นเถอะเอา
นี่ครับพละกำลังยังเต็มสูบเต็มถังอยู่นะครับฝ่ายน้ำเงินโอ้แต่ว่าตอนนี้ไก่ป่าครับ ไม่แลกไม่ปะทะแล้วครับสวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับ แต่ว่ามาอีกเกือบ2 นาทีเกือบ2 นาทีครับอย่าลืมมาในอดีตที่ผ่านมาก้องกุลาเจี๊ยบลำอินทาหรือว่าก้องกุลาสทเหี่ยวบางแสนครับมาทำได้แล้วเพราะฉะนั้นมาไก่ป่าประมาทไม่ได้นะครับ ติดเข้าไปติดเข้าไปปาฏิหาริย์ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วปาฏิหาริย์เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะไก่ป่า
ปาฏิหาริย์ก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่นะครับดูว่าไม่ท้อโดนเข้าไปเยอะๆอย่างไรเวลายังเหลือนี่ก็ยังเดินลุยต่อยหมัดฟันศอกไก่ป่าอาศัยจังหวะมีลูกถีบนะครับโอ้ดูแล้วก็ดักบวกด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าหนีอย่างเดียวนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็โสม OTD เพราะมีซิงค์ด้วยนะครับแล้วก็จิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าจะเตะกันคอคอรศอกกับจระเข้ฟาดหางก็รับจากอัตซินไปเลยทีเดียวต้องขอบคุณนะครับในห้างวินัยวีระผู้ชงด้วยและในมวยที่แตกรับอีกเข็มละ500 บาทจากอัตซินนะครับนี่เป็นมวยคู่เอกวันนี้เหลือเวลาอีกประมาณไม่เกิน1 นาทีไฟแดงก็คือไก่ป่าพอวิเศษยิมน้ำมันปฏิหารพอหลักบุญนะครับ มาดูดิแกชกแบบเหนือเลยวันนี้นะครับไก่ป่า
ครับเดี๋ยวต้องติดตามดูครับ อีกประมาณ40 วิ ฝ่ายแดงเคยชนะมาต้องดูครับว่าจะย้ำแค้นได้หรือเปล่าหรือว่าน้ำเงินจะตีไข่แตก แต่ว่าตอนนี้โอ้โห รัดไว้รัดไว้แน่นๆไม่อยากจะอยู่ห่างเลยครับฝ่ายแดงไก่ป่า
อ้าว นี่แหละครับมาดูดิ แกสวมหมวกโอ้สวมวันนี้ต่อยสวมบทพระเอกเลยอ่ะ นี่ดูดิ นึกอะไรก็ทำได้หมดนะครับไก่ป่าพอวิเศษยิม แม่ถ้าต่อยแบบนี้นี่โอ้ท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นี่ต้องมีติ๊บแล้วอ่ะนะเพราะว่าในเรื่องฝีมือร่างกายขยันซ้อมด้วยนะครับ นี่ดูดิดูลีลาให้ดูเลยอ่ะโอ้โหลูกทีแบบมวยเก่าเลยอ่ะไก่ป่าพอวิเศษยิมแดงน้ำเงินปฏิหารพอหลักบุญนะครับรอสักครู่หนึ่ง รอกรรมการผู้ว่าบนเวทีก่อนนะครับ แล้วก็ชูมือให้ไก่ป่านะครับพอวิเศษยิมนะครับ เป็นฝ่ายชนะปาฏิหาริย์พอหลักบุญไปอย่างโอ้โห